สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 11 นะครับผม วันที่ 11 เดือน 2 ปี 67 นะครับ กับแนวทางฮานอยรวมนะครับผม ฮานอยรวมมีฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยตรุษจีน ฮานอยพัฒนาแล้วก็ กาชาดนะครับ วันนี้เชฟหนุ่มจะ คำนวณให้นะครับผม ใครที่เข้ามารับชมก็ ชมคลิปนะครับ ถึงจะรู้ว่าเนาะว่าเป็นวันนี้ฮานอยส่วนฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ยังไม่ออกเนาะ ก็เอาฮานอยสูตรเร่งด่วนไปก่อนครับเชฟหนุ่มเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปให้เพราะว่ารอดูผล เพราะรอดูผลแล้วก็เอาผลมาคำนวณวันนี้ก็มาคำนวณให้แล้วนะครับผม สำหรับ4ฮานอยมีเฉพาะกิจมีตรุษจีนมีฮานอยพัฒนา แล้วก็ ฮานอยกาชาดเนาะ ครับผมวันนี้ ก็ เป็น ฮานอย พิเศษเขาเรียกฮานอย อะไรดีเอามันสี่นอยมารวมกันเป็นฮานอยเร่งด่วน <laughs> วันนี้วันที่ 11 นะครับผม เดือน 2 นะครับ ปี 67 นะครับผม สำหรับ FC ท่านใดจะเข้ากลุ่มไลน์เชฟหนุ่มนะครับ ID ไลน์ก็ 0879665605 เบอร์โทรก็ 0886836281 นะครับ แล้วก็ฝากไว้กับบ้านมั่งมีเงินทองนะครับ เข้าไปกดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มปักลิงก์ไว้ให้สอบถามรายละเอียดนะครับผมแอดไลน์เพื่อนเนาะก็ ง่ายๆครับบริการเป็นกันเองนะครับ เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้ FC ใหม่อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องเชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับผม ตั้งชื่อวันนี้ ฮานอยรวมฮานอย รวม ฮานอย รวมฮานอยครับ วันหยุดเนาะเอาวันหยุดวันเอาตรุษจีนเป็นวันหยุดแล้วกันรวมฮานอยวันหยุด ครับผมก็จะมีฮานอยเฉพาะกิจฮานอย ตรุษจีนฮานอยพัฒนาแล้วก็ฮานอยกาชาดนะครับผม ครับสำหรับเชฟหนุ่มคำนวณให้แล้วนะครับผมเด่นนะครับผม ตัวเด่นเด่นที่3นะครับเด่นวันนี้ เด่นที่2 3 4แล้วก็8นะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่3นะครับผม วิ่งลูดที่3จับชุดก็จะเป็น2 3 24 25แล้วก็26นะครับ35 36 37แล้วก็38นะครับ46 47 48แล้วก็49นะครับ80 81 82แล้วก็86นะครับผม ฮานอยรวมฮานอยวันหยุดนะครับ เด่นนะครับวันนี้วิ่งลูดที่3กับ8นะครับ เห็น3อ๋อเดี๋ยวรอคู่เบิ้ลก่อน คู่เบิ้ล แหมรีบแจง คู่เบิ้ลก็จะเป็น22นะครับผม3 3 4 4แล้วก็88นะครับผม ชุด3ตัวก่อนเนาะชุด3ตัว พี่เอิร์ธเบาเสียงหน่อย ชุด3ตัว ก็จะเป็น8 4 3 4 3 2แล้วก็3 6 5 2 3 6ครับผมประมาณนี้เลย วิ่งลูดที่3กับ8คู่เด่นก็2 3 3 8 4 8แล้วก็8 2 8 4 3กับ4 3 2ครับคู่เบิ้ล3 3กับ8 8นะครับ ครับผมก็มีประมาณนี้ก็ลองดูครับลองไปเป็นแนวทางดู ก็ขอให้ FC เฮงๆปังๆนะครับเข้ากลุ่มไลน์ก็ 0879665605 เบอร์โทรก็ 0886836281 นะครับผมก็ฝากไว้กับบ้านมั่งมีเงินทองครับกดที่ลิงก์สอบถามรายละเอียดได้นะครับผม FC ใหม่ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องเชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับผมขอให้เฮงๆกับรวมฮานอยวันหยุดนะครับผมพบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีนะครับ